วยเลย แม่ให้มา100,000แม่ให้มาสร้างบ้าน100,000จ้างช่างตั้มสร้างไป30,000เหลืออีก70,000กูรวย <laughs> ไอ้คนจริงๆแล้วคนที่น่ารวยที่สุดคือช่างตั้มนะ ช่างตั้มกับช่างพงนะ นะ เพราะว่า ลงทุนสร้างบ้าน100,000อะไรเงี้ยจริงๆช่างตั้มน่าจะได้กำไรค่าแรงสัก20,000นะแล้วก็ ค่าวัสดุสัก80,000ที่ไหนได้ค่าแรงค่าวัสดุ30,000อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมครับ คือ แม่ก็จัดให้อย่างเดียวเลยจัดอย่างเดียวเลยนะ ไม่ว่าจะที่อยู่ที่กิน ที่นอนหมาอย่างเงี้ย คนนอนยังไงก็ได้แต่หมาต้องเปิดห้องเปิดแอร์ให้นอนอย่างเงี้ยก็ต้องจัดให้แม่ก็ต้องจัดให้เพื่อ อะไรก็เพื่อหวังว่าจะช่วยลุงพลให้รอดพ้นจากคดี ไอ้รอบนอกก็โอ้ยยกเข่งยกเข่ง นะยกเข่งแน่หลักฐานมีเยอะแยะยกเข่งยกเข่ง แม่รอบนอกต่างประเทศก็โอนโอนโอนช่วยช่วยช่วย ผมอ่ะ วินาทีนั้นอ่ะผมเป็น FC ดีนะที่ผมไม่มีเงินนะ ถ้าผมมีเงินก็ไม่แน่แล้วก็อาจจะโอนเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ดีว่าไม่มีเงิน <laughs> เพราะเวลานั้นมันเป็นเวลาไอ้นี่ใช่ไหมปี63ใช่ไหม ปี63เวลานั้นมันเป็นเวลาที่ ข้าวยากหมากแพงนะ ตัวเองก็ยังจะต้องรอเงินจากรัฐบาลเดือนละ 5,000 อยู่เลยนะ สายลับอมฮอนสายลับอมฮอนคืออะไรอ่ะพ่อใหญ่ นะ การจริงๆนี่นะ เอาจริงๆเลยนะการที่จะช่วยลุงพลเนี่ยจริงๆแล้วนี่นะคนที่จะไปช่วยลุงพลเนี่ย มันจะไม่มาเสนอหน้า มันจะไม่มาเสนอหน้ามาบอกเลยว่ากูจากหน่วยเหนือมาจะช่วยลุงพลไม่มีเลยถ้าคนที่จะช่วยลุงพลจริงๆมันจะต้องไปด้อมๆมองๆไปดูฝั่งตรงข้ามของลุงพลว่า มันมีพฤติกรรมยังไงวะ อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเอาแม่ แม่คะนึงนิด ถ่ายลุงจนเละตุ้มเป๊ะแล้วก็หอบเงินหอบทองหนีกันทุกคน ตบมือให้แม่อุหน่อยเว้ยเฮ้ย นะ ตบมือให้แม่อุหน่อย ถ่ายกันจนเละตุ้มเป๊ะโดนคดีกัน อีลุงตุงนางก็เพราะถ่ายนั่นแหละ นะ โดนคดีอีลุงตุงนางกันก็เพราะถ่ายนั่นแหละ แล้วตัวเองได้ตังกันหมด ได้ตังกันหมดได้ตังกันทุกคน ดีนะพี่เป็นคนไม่โอนไวอ๋อแล้วมีตังค์หรือเปล่าล่ะที่จะโอนไวหรือโอนช้านะฮะ แม่จตุพรสาธุสาธุสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ Happy Birthday สวัสดีครับขอบคุณนะครับอ้อยพารดีพารดีสวัสดีครับFC พังงาไรเนป ใช่ไหม ใช่ไหมไรเนปใช่ไหมสวัสดีนะครับ สงสัยต้องทำคอนเทนต์สายลับต่ออ๋อ <coughs> พี่วารุณีสวัสดีครับโอนไวนะแต่เลือกโอนอ๋อ <laughs> คือพวกเราเนี่ย เป็นคนที่ โรมันสวัสดีครับ พวกเราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยคิดเยอะกัน ไม่ค่อยคิดเยอะกัน นะ อย่างเอาอย่างนี้ ผมชวน ซื้อต้นโมกผมชวนซื้อเครื่องเสียง ผมชวน ซื้อไฟ ไป ถวายองค์ปู่นะคนละ100 200 300 400 500 600นะ บางคนก็ยังมา สงสัยผมหรือว่าอย่างงุ้นอย่างนั้นผมอย่างผมชวนซื้อต้นโมก609ต้นอย่างเงี้ย พอครบ609ต้นผมก็บอกว่าโอเคเต็มแล้วนะจบแล้วนะ แล้วก็ พอได้เงินครบปั๊บต้นโมกไปถึงทันที แล้วก็ไปขึ้นไปปลูกทันที ใช่ไหม แบบนี้ควรจะสงสัยไหม แล้วก็อีแบบที่แบบว่า มีหลักฐานเยอะแยะที่จะให้ลุงพลรอดพ้นคดีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามลุงพลต้องติดคุกยกเข่งเนี้ย ที่มาช่วยเหลือลุงพลเนี้ย ทั้งที่ตัวเองเนี่ย กำลังก็ไม่มีจะแดกแต่ว่าจะมาช่วยเหลือลุงพลอย่างเงี้ย แล้วแบบนี้ไม่ควรจะสงสัยมั่งเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อย่างผมชวนซื้อเครื่องเสียงเนี่ยผมไปไลฟ์สดหน้าร้านเครื่องเสียงเลยเงี้ยชวนซื้อเครื่องเสียงเพื่อไปถวายปู่อย่างเงี้ย มันมีเหตุอันจะต้องสงสัยอีกไหมอ่ะ พอได้เงินครบตามจำนวนที่ไอ้ร้านมันเขียนให้ปั๊บ ไม่กี่วันต่อมาเครื่องเสียงก็ไปถึงนาเลย อย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องสงสัยไหมจะต้องแบบว่าจะต้องชี้แจงอะไรเยอะแยะไหมอะไรเงี้ย ใช่ไหม ราคาบิลเบิร์นอะไรเขาก็เขียนให้หมดเลยทุกอย่างว่าจำยังไงบ้างอยู่ยังไงทำยังไงบ้างเงี้ย แต่ทีไอ้พวกที่ขายฝันเนี่ยไม่เคยสงสัยกันเลย <laughs> ไม่เคยสงสัยกันเลย อย่างไอ้10 ปี 10 ปี 10 ปีจะฟ้องก็ไม่สายอะไรเงี้ยแก้แค้นก็ไม่สายอะไรเงี้ยเฮ้ย ถ้ามึงรับรู้ตั้งแต่ตอนนี้อ่ะ3 เดือนมันก็หมดอายุความแล้วนะ วีโวสุขสันต์วันเกิดขอบพระคุณครับสุขภาพแข็งแรงนะฮะค่ะขอบคุณจ้ะ กาญจนาสวัสดีครับเอทีนาบอลสวัสดีครับ ไม่สงสัยอะไรนะ เพราะเปิดหมดต้นโมก คือ หันชนาสวัสดีจ้า จริงจ้าได้เงินกันเป็นแสนเป็นล้านสร้างบ้านซื้อรถกันเป็นแถว แล้วไม่มีใครได้คดีกันเลยนะ ไม่มีใครได้คดีกันเลยนะมี พ่อใหญ่พลคนเดียวเลยได้คดีกันอยู่นั่นน่ะ ได้คดีกันอยู่นั่นน่ะ นี่ถ้าพี่แป้งไม่กลับด้านนะก็ไม่ได้คดีหรอก แต่บังเอิญว่าพี่แป้งอ่ะเสี่ยแป้งเขา กลับด้าน เขากลับด้านอยากจะเป็นคนดีก็เลยได้คดีซะ